สวัสดีครับเพื่อนๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FanZone Comment นะครับก็วันนี้เนี่ยแอดมินเต้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับนักเตะไทยรายที่2นะครับที่ได้เซ็นสัญญากับลีกของสเปนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับก็ก่อนจะไปฟังข่าวอัปเดตเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินเต้ด้วยนะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังอินสตาแกรมของสโมสร AD Union Adarve ในลาลิก้า 4 ของสเปนโพสต์ข้อความในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ชาญณรงค์ได้ร่วมทีมของเรารอยยิ้มที่สดใสจากไทยแลนด์ยินดีต้อนรับสู่บาลาโลเดปิล่า #Forza Adarve หลังจากที่เจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรมศรีแก้วแข้งดาวรุ่งวัย 20 ปีดีกรีทีมชาติไทยจากอะคาเดมี่ ChonburiFC ได้เดินทางไปร่วมฝึกซ้อมและทดสอบฝีเท้ากับสโมสรอัลกอร์กอนทีมในลาลิก้า 2 ของสเปนก่อนที่จะถูกทีมในสโมสร ID Union Adarve ทีมในระดับลาลิก้า 4 ของลีกแดนกระทิงดุที่ตั้งอยู่ห่างจากกรุงมาดริดเมืองหลวงของประเทศสเปนเพียงแค่ 4 กิโลเมตร ได้เซ็นสัญญายืมตัวร่วมทัพเป็นเวลา 1 ฤดูกาล ทำให้เจ้าหนึ่งเป็นนักเตะไทยรายที่ 2 ต่อจากมุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่ได้โอกาสไปค้าแข้งในลีกแดนกระทิงดุโดยมุ้ยเคยมีโอกาสไปเล่นให้กับสโมสรอัลเมเรียเมื่อปี 2014 ถึงปี 2015 โดยล่าสุดเจ้าหนึ่งได้ลงสนามฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมใหม่เป็นมื้อแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเดียโก้โนกาเลสกุนซือใหญ่ของทีมเอ่ยปากชมแข้งดาวรุ่งที่ยืมตัวจากฉลามชลว่าเขามีทักษะที่ยอดเยี่ยมและมีความเร็วที่น่าสนใจ อีกทั้งยังแสดงความมั่นใจว่าชาญณรงค์จะช่วยทำให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้นแน่นอน ในส่วนของพี่น้องชาวไทยในกรุงมาดริดประเทศสเปนได้ส่งบรรยากาศการต้อนรับแสนอบอุ่นให้แก่เจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรมศรีแก้วเป็นแบบกันเองไม่น่าจะทำให้เจ้าตัวมีอาการคิดถึงบ้านหรือเหงาอย่างแน่นอน โดยเป็นภาพของบรรยากาศการนั่งล้อมวงร่วมกันรับประทานอาหารที่จัดการทำเป็นอาหารไทยพื้นบ้านอาทิส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างปลานึ่ง มาต้อนรับและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนึ่งชาญณรงค์พรมศรีแก้วอย่างเป็นกันเอง ทั้งนี้เจ้าหนึ่งใช้เวลาว่างจากการฝึกซ้อมเปิดช่อง YouTube ของตนเองในชื่อว่า Story ชาญเพื่อพูดคุยพร้อมอัปเดตข่าวสารให้กับแฟนบอลชาวไทยที่ติดตามตลอดการค้าแข้งที่แดนกระทิงดุ รวมถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆที่ใช้ชีวิตในสเปนฝากแฟนบอลไปกด Subscribe ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง FanZone Comment ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วย